สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเมนูแพนเค้กนะคะไส้น้ำผึ้งและก็ถั่ววอลนัทนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะนวดมือด้วยนะคะ ใครมีเตาอบก็อบในเตาอบนะคะใครไม่มีเตาอบก็สามารถทอดได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะใส่ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัว แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กค่ะ น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะผสมหรือนวดให้เข้ากันนะคะใครใช้เครื่องนวดนะคะนวดจนขึ้นฟิล์มเลยใครนวดมือก็นวดจนเนียนนะคะไม่ฟิล์มไม่เป็นไรแต่แป้งจะต้องเนียนดีนะคะเดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยก่อนนะคะก่อนที่จะนวดด้วยมือ ใครจะใช้เนยแทนน้ำมันก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เยอะค่ะนวดง่ายค่ะสูตรนี้ เริ่มหมดผงแป้งแล้วนะคะเราก็นวดต่อด้วยมือค่ะ นวดจนเนียนนะคะหรือถ้าใครนวดจนขึ้นฟิล์มได้ก็นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะสำหรับคนนวดมือนะ แต่อย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะ มันนวดไปประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะดูว่าแป้งเนียนแล้วก็ทุกอย่างร่อนออกจากโถนะคะไม่ได้ นวดจนฟิล์มอะไรมากนะคะก็ประมาณนี้นะคะ นะจากนั้นเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะรวบแป้งให้เป็นก้อนกลมค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะในอ่างผสม แค่พอไม่ให้โดติด อ่างนะคะเราก็ตบๆที่โดด้านบนนะคะกันโดแห้งเราจะพักแป้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะถ้าอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ เอาออกมาแบ่งนะคะ ไล่ลงไม่ดีนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก กรัมนะคะ หก ก้อน หลังจากแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ ไล่ลมนะคะ จากนั้นครึ่งกลมค่ะ แล้ววางเรียงพักเอาไว้นะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ วันนี้เพิ่นใช้เป็นวอลนัทนะคะ ใครมีถั่วอื่นก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ สับนะคะ ให้ละเอียด เล็กน้อย หรือใครจะปั่นก็ได้นะคะ ปั่นหยาบๆ ตอนนี้ก็สับละเอียดแล้วนะคะ ใครอยากได้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ ใครมีถั่วอื่นก็ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้วอลนัทเหมือนกันนะคะ ในส่วนของไส้นะคะ ก็จะมีวอลนัทที่เราสับเอาไว้นะคะ น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายสีรำหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่มีนะคะใช้เป็นน้ำตาลทรายสีรำนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในวอลนัทที่เราสับไว้นะคะ คลุกให้ทั่วค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ นะคะ จากนั้นคลุกค่ะให้เข้ากัน ใครชอบซินนามอนจะใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ แต่มันไม่ได้ใส่นะคะ ใครจะใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งมากกว่าในสูตรก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีดขึ้นรูปกันนะคะ หยิบมารีดทีละก้อนนะคะ รีดเป็นวงกลม ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณสักเท่านี้นะคะ จากนั้นวางเอาไว้ เอาด้านเรียบไว้ข้างนอกนะคะ กลับด้านนะคะ เอาด้านไม่สวยเดี๋ยวเราจะห่อไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไส้ให้เท่าๆกันก่อนห่อเนาะ นะคะ ยังรีดไม่ต้องใหญ่มาก นะคะ ด้านเนี้ย ด้านคือด้านที่เรารีดเนี่ย ด้านสวยเราจะไว้ด้านนอกนะคะ แบ่งใส่ให้เท่าๆกันนะคะ ก่อนห่อ ของเปิ้ลสูตรเปิ้ลนี่จะถั่วเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบทานถั่ว จากนั้นนะคะ เราก็ห่อเลยค่ะ จับ นะคะ ซ้ายขวาติดกัน บนล่างเอามาติดกันแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่ทะลัก เราก็จับมุมค่ะ มาติดกันแบบนี้ มุม ฮะ ห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็กดให้แบนๆนิดนึง นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปวางเรียงบนถาดอบนะคะ ไส้มันจะแบบทะลักหน่อยนะ ครึ่งๆเล็กน้อยก็ได้แล้วก็กดให้แบนนิดนึงนะคะ มันจะไส้เยอะนะคะ แป้งน้อย จากนั้นนะคะเมื่อเราวางเรียงบนถาดอบแล้วนะคะ พักนะคะให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ รอบนี้พักแป้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อากาศร้อนอาจจะไวกว่า สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า สี่สิบ นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งพองขึ้นมาดีแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะเราจะแต่งหน้านิดนึงนะคะ แตะน้ำเล็กๆนะคะ แล้ววางวอลนัทค่ะ เขาจะได้ติดนะคะ ตรงกลางนะคะ แตะน้ำนิดนึงแล้ววางวอลนัท เขาจะได้ติด เลือกเม็ดสวยๆเนาะ จากนั้นนะคะเราจะอบโดยวาง แผ่นซิลิโคนหรือกระดาษรองอบนะคะ ด้านบนทับไปแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาพองขึ้นมานะคะ เขาจะได้เป็นแบนนะคะ เวลาที่เราอบ เราจะเอาขนมเข้าเตาอบเลยนะคะ วางแบบนี้นะคะ มีซิลิโคน ปิดนะคะ ด้านบนกระดาษอบแล้วเราก็เอาถาดค่ะ วางทับไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาพองขึ้นมานะคะ ด้านบน แบบนี้นะคะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เราก็เอาถาดด้านบนออกนะคะ แล้วเราก็เอา นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ สีเข้มนิดนึงนะ เพราะว่าเตาบ้านปะเนี่ยแรงไปหน่อย จากนั้นนะคะก็เอาออก จากถาดอบนะคะ วางพักเอาไว้ให้เย็นสนิทดีค่ะ ใครมีเตาอบก็อบในเตาอบนะคะ ใครไม่มีเตาอบก็สามารถทอดได้นะคะ หั่นออกมาแล้วนะคะ ด้านในนี่ก็จะมีน้ำผึ้งเยิ้มๆแบบนี้นะคะ และมีทั้งถั่ววอลนัทแล้วก็น้ำผึ้งเยิ้มๆแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แป้งนุ่มมากๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าคราวนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ